สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์อ้อมเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อมก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูการตกแต่งกระบะตัวนี้นะคะ ว่าตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ากระบะตัวนี้นะคะ เป็นกระบะตกแต่งสไตล์ ROGUE นะคะ ซึ่งสไตล์ ROGUE ตัวนี้จะมีขายเฉพาะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ถ้าว่าซื้อกับเซลล์อ้อมนะคะ สามารถได้การตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ 1988 จัดให้ค่ะ การตกแต่งตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลย แต่สิ่งที่พิเศษก็คือ เราขยายฐานล้อค่ะ ให้มันกว้างขึ้นนะคะ ดูจากด้านล่างได้เลย ให้มันกว้างขึ้นแล้วก็สูงขึ้นด้วยนะคะ และด้านล่างตัวนี้ เรายังใส่เป็นกันกระแทกให้ลูกค้าด้วยนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย สีแดงๆตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นกันกระแทกนะคะ ที่ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ กระบะตัวนี้ก็คือจะค่อนข้างที่จะ สูงกว่าตัวเดิมนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มความสูงให้เขาด้วย ขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ ROGUE เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีในเมืองไทยนะคะ เพราะขายอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ส่วน ยางตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นขอบ 20 ค่ะ อาจจะดูสวยมากๆนะคะ ดูตัวนี้ก็สามารถออฟโรดได้นะคะ ดูจากช่วงล่างตรงฐานล้อนะคะ มันจะสูงขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะกว้างขึ้นมาอีกนะคะ ขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อนะคะ ให้เพิ่มขึ้นด้วย มันก็จะดูลงตัวดูมีมิติมากขึ้นนะคะ จะเป็นสไตล์เท่ๆนะคะ แล้วเรามาดูการตกแต่งนะตัวนี้ เราใส่ roll bar เหล็กให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน จะเป็นการแต่งแบบว่าที่ดูบึกบึนที่ดูเข้มๆนะคะ ตัวนี้แต่ว่าใช้งานได้จริงนะคะ เราติดสติกเกอร์ ROGUE ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะกันชนหลังของเรานะคะ เป็นกันชนหลังแบบเหล็กเลยนะคะ ตัวนี้ คือลูกค้าซื้อตรงนี้ไปปุ๊บสามารถออฟโรดได้เลย สามารถลุยได้เลยนะคะ ตกแต่งแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็น4ประตูในเกรดมิดนะคะ ตัวนี้จะมีเกียร์ธรรมดานะคะ และเกียร์ออโต้ด้วย แต่เรานำมาตกแต่งให้ลูกค้านะคะ อยากได้แบบนี้ต้องมาที่นี่นะคะ โตโยต้า 1988 นะคะ จะได้เท่ๆแบบนี้เลย โปรโมชั่นการดาวน์กระบะคันนี้นะคะ เป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะ เริ่มต้นดาวน์ที่ 49,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 891,000 เกียร์ออโต้อยู่ที่ 941,000 บาทนะคะ การทำเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถปรึกษาอ้อมได้ค่ะ แล้วก็สามารถส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะ รับจองออนไลน์ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรหาอ้อมตามเบอร์ 084-038-9978 นะคะ หรือทักไลน์มาก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ